ครับ เหนือพยัคฆ์ ก๋วยบางคอแหลมครับ
<laughs> ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ 1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หาที่อุบลครับ
ก็อยู่ที่อุบลเลยที่เดิม
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
กับพวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
อายุ15 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55 54ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอกับเพชรนาคานะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ครับ
ครั้งแรกเลยเนาะ
ครับผม
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูมาแล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเพชรนาคา
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
มีอะไรจะแก้ไขตรงนั้นเลยล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร จำได้ปะ
ศิลปะไทยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะอ๋อชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
111ครับ
111วันนี้ต่อย112เนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงชั่งน้ำหนักแล้ว
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วเรา
40 ครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบ